ตัดต่อตาย
รอแต่ต่อตายกูไม่ออกด้วย
นั่งส่องไฟอยู่เนี่ย
เนี่ย <laughs> ก็ส่องไปเลย
มันมีตรงไหนอีกอะ
มีตรงไหนบ้างมีตรงไหนบ้าง
หนึ่งสองสาม
มีในห้องวัวอันหนึ่ง
หน้าไม้บัว
หนึ่ง
ห้องวัวอันหนึ่งแล้วก็แมททึบข้างไม้วัว
สองสาม
เอาคอมเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันเอา
อย่าบอกนะว่ากูเครื่องเนี้ยไอ้สัตว์กูแย่เลย
อ๋อ
ไม่แล้วมีเครื่องตรงไหนอีกอะมีใครรู้ปะ
มีซ้ายบนมีห้อง
บ้านใหญ่มีอันนึงเหรอ
ไปบนไปแล้วห้องวัวไปแล้ว
แค่สี่อันนะพี่น่าจะมีแค่สี่อันปะ
ใช่ต้องหาอันหนึ่งอะที่ไม่ใช่บนเนิน
มีไม้วัวไงก็ถูกแล้วไง
ได้พี่เจมส์โคตรโชคดีอ่ะ
เก้าอ่ะ
ไม่ใช่ไม้วัวแล้วก็บ้านใหญ่สองอันไงแล้วก็เนินอีกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ต่อยหัวดิ
ซ้ายบนซ้ายบน
เฮ้ยอันเดียวออกเลยอันเดียวออกเลย
ซ้ายบน อ๋อผมโชคดีเกิน
<laughs>
บ้านเล็กเป็นไรซ้ายล่างเหรอ
รอดแล้ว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 
ใช่ ไหนวะพี่ปอตรงไม้วัวไหนอะ
โอเคโอเคโอเค อ๋อนี่พี่แก่อยู่นี่
ไหนวะพี่ปอ
เลยไม้วัวไปเป็นแมททึบอะไม้วัวเลยไม้วัวไปเป็นแมททึบไม่อยู่นะ
ไอ้เหี้ยกระโดดกูเป็นตรงเนินนี่กูโคตรซวยเลยกูตายแน่เลย
<laughs> ผมบ้านใหญ่อะผมออกบ้านใหญ่
เฮ้ยมันมีวิธีอยู่มันมีวิธีอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัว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 
มันมีวิธีอยู่ก็คือ
กลัวออกแล้ว
พี่ต้องปั่นไฟอ่ะห้าเครื่องอ่ะให้99ไว้แล้วก็ออกประตูแล้วผมก็ออกหลุม
ใช่ติดทีละเครื่องทีละเครื่องทีละเครื่องอ่ะ
อืม
โอ้ย
แล้วก็ต้องวิ่งหาหลุมอ่ะมันน่าจะ AFK ทั้งเกมอ่ะ
ไหนวะพี่ตรงแมสไม้วัวไม่หาไม่เจออะ
ไม่ตรงแมททึบอะวิ่งขึ้นไปขวาบนเลยมันอยู่ขอบแมปอะ เจอยัง
อ๋อเจอแล้ว ผมแน่เลยว่ะน่าเป็นคนโชคร้ายสุดของที่
ไอ้บูม
อะไร
เอาไอ้เจมส์เหรอ
ไอ้ปอปล่อยก่อนปล่อยก่อน
นั่นกูไม่หลุด <laughs> เฮียแล้ว
เดี๋ยว99ไว้ห้าเครื่องไง99ห้าเครื่องแล้วก็ค่อยติดทีเดียว
มี นี่ไงไอ้สายบนนี่ไปแล้วนะ กำลังปัดกลางแมปสายบน99แล้วไม้วัว99แล้วก็เจมส์
เออไม้วัว99แล้ว
กูส่องไฟหน้ามึง
โอเคขวาล่างขวาล่างขวาล่าง60ละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กุ๊กเครื่องเนิน
<laughs>
ไอ้กุ๊กเครื่องเนิน
เฮ้ยพี่ไปฉายหน่อยดิ ขอต้องเล่นหน่อย ไม่มีแต้มแล้ว
ขอสองแต้มตัดหน่อย
นับหนึ่งสามมันก็ตองใหม่พี่มันจะบอดไว้ เขาบอดแล้วรอบหนึ่งอะแล้วนับหนึ่งสองสามมันก็สองจะบอดไว้ ไหนพี่นับหนึ่งสองสามแล้วก็สองอะ
99 แล้วนะขวาล่างอ่ะขวาล่าง
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มานี่มาต้องเลย
99ละ
หมดแล้ว
ขวาล่าง99แล้วนะขวาล่างอ่ะข้างบ้านเล็ก
โอเคกลางแมปกลางแมปกลาง99
หลังบ้านเล็กอ่ะ เออทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่
ปอปล่อย เปิด
99
ปล่อย
มันใหญ่
กี่เครื่องแล้วเนี่ย99กี่เครื่องละ
แล้วปล่อยแล้ว 994เครื่อง
โอเคเครื่องสุดท้าย
มีไม้วัวซ้ายบน
ร่างกลางร่างกลาง
แล้ว ก็กลางแมป
ร่างกลาง
เป็นสี่เครื่องไงล่างกลางเครื่องหนึ่งใช่ปะล่ะ
ใช่
แล้วก็กลางแมปเครื่องหนึ่งซ้ายบนเครื่องหนึ่งขวาบนเครื่องหนึ่งเนี่ยพี่ปั่นบ้านใหญ่อยู่
ใช่ ใช่แต่ว่า
กูแกออกกลางเอ้ยไม่ใช่ไอ้กูแกออกกลาง
ไอ้กุ๊กมันเหลือแค่เครื่องบนเนินในเจม
แก่อะไรล่ะเครื่องสุดท้าย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ทำไมต้องเป็นคนที่โชคดีขนาดนั้น
เอ้ยเดี๋ยวผมไป standby นะเครื่องอื่นอะ standby คนละเครื่องเลยพี่จะได้ไวๆไวที่สุดอะ
ได้ได้เอ้ย จะเอาเลยปะล่ะ
ใจเย็นเอาก่อน
เจมรอก่อนกูวิ่งไปไม้วอน
พร้อมไหมพร้อมไหม
เอาแค่ห้าเครื่องก่อน
เจมกูวิ่งไปไม้วอนนะเจม
โอเค
ไอ้บูมเครื่องกลางแมปแล้วเอง
ขวาล่างแล้วขวาล่างแล้วขวาล่างมาขวาล่างแล้ว
ไอ้เจม
เฮ้ยเดี๋ยวผมติดเครื่องดิเครื่องไหนมั่งอะแมทเทปปะ
มี
กลาง map กลาง map อันนึงพี่
ตรงกลางแมปอันนึง
โอเคปากกาแมปเลย
แล้วก็สายบนเนี่ยพี่ติดเครื่องไม้วัวแล้วไปสายบนให้เอายัง
โอเค
มาเดี๋ยวดิ
พร้อมยังพร้อมยัง
เอายังเจม
มา
หนึ่งสองสาม
<laughs>
กำลังไป
ออก เฮ้ย
<coughs> มาสายบนแล้วมาติดเครื่องสายบนแล้ว
เฮ้ยรอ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 นะประตูก่อนประตูอยู่ไหนโอเคประตู
เปิดตู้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 
อยู่ขวากลางประตูขวากลาง กำลังวิ่งไป
เร็วกันไปแล้ว
มารวมตัวกันขวากลางเลย
ประตูขวาบนกำลังเปิดประตูขวาบน
มา เออประตูขวาบนเนี่ยมาถึงแล้ว เปิดออกเลยนะ
อ่า
แล้วเราออกเลยให้กูวิ่งหาหลุมโชคดีนะกุ๊ก
โอเค ได้
โอเค
โชคดีนะกุ๊ก
เฮ้ยจะครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้วเร็ว
เจมส์เจมส์เร็วเจมส์ไอ้บูมอยู่ไหนบูมยังไม่มาเลย
แป๊บนึงเปิดอยู่เปิดอยู่
<laughs> ไอ้กุ๊กโชคดี
บูมออกดิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กูเข้าไปดูความตายของเขาเลย
ไอ้บูมมึงก็ออกดิ
ออกแล้วเนี่ย
เข้าไปดูความตายของไอ้กุ๊กด้วย
ดีจังไม่ใช่ผมดีจัง
ยังไงครับ
หาหลุมพี่หาหลุม กดดัน ไม่ดูบ้านเด็กยังอ่ะ
มันเล็กไม่ได้ยินเสียง
ไม่มีไม่มีเสียง ไม่มีเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครึ่งวิครึ่งนาทีครึ่งนาที
ไม่มีเสียงไม่มีเสียง
เขาจะทำได้หรือไม่
เอาวิ่งลงห้องวี
ก็กูแตก
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงอย่าเข้าไป ผมว่าบ้านเล็กบ้านเล็กดูบ้านเล็กดิ
ไปดูล่างดิ เออ ไปดูบ้านเล็กดิเดี๋ยวบ้านเล็กอะ
<laughs>
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง <laughs> ละ
มีเหี้ยหลุมอยู่ไหน ทางแมปดูแล้วเหรอ
ยังมันไม่มีเสียงตอนวิ่งผ่านอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยล่างดูยังอ่ะ เอา เรียบร้อยหาหลุมไม่เจอ
เข้าตู้เข้าตู้
<laughs> ตายหนึ่งคน เกม
หลุม
สอง
มึงสนุกเหรอ
<laughs>
เป็นอย่างนี้ เวน
ก็ตามหนังไงมันให้เอาตัวรอดกันเองนะ
เอาตัวเบอร์กันอีก
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสองคนเลยที่หาหมวกไม่หากุญแจไม่เจอ
ก็ต้องมีคนหนึ่งยอมตาย
เออ